สวัสดีครับสำหรับข้อนี้ก็จะเป็นการ แยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ เป็นข้อซ้อมมือ มีตัวอย่างมาให้สองข้อครับ ฝึกบ่อยๆครับ เข้ามาฝึกบ่อยๆ ก็ คล่องแน่นอนฮะ โอเค ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม เฮ้ย ข้อแรกครับ x กำลังสาม บวก x x กำลังสามบวก x ง่ายมากครับ ตอบแล้วมั้ง บางคนตอบไปแล้วครับ อ่า พจน์แรกครับ พจน์แรกมี x สามตัว พจน์สอง x ตัวเดียว เราก็จะดึง x ตัวเดียวออกมา พจน์แรกโดนดึงออกมา x หนึ่ง ก็เหลือสองตัว ว่าเหลือ x ลบ บวกด้วย x ตัวสุดอ่าพจน์สุดท้ายโดนดึงออกมาหนึ่งตัว ก็ ตัวศูนย์ตัวคือ คือหนึ่ง ไม่ไม่งงใช่ไหมครับ x กำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง เอ๊ะ อ่า เดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเลยดีกว่า เพราะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่า ไม่ได้ ยังไม่ได้แน่นเรื่องการยกกำลังอะเนาะ เลขยกกำลังเนี่ยอะไรอ่าที่ง่ายๆคือถ้า ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกันยกตัวอย่างเช่นครับ x กำลังสอง คูณกับ x กำลังสอง มีค่าเท่ากับ x กำลังสอง กับ x ยกกำลัง ถ้าฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขยกกำลังบวก แล้วถ้าฐานเดียวกันหารกันล่ะ ก็เอาเลขยกกำลังมา ลบกัน x ยกกำลังสอง x ยก ค่าเท่ากับ x ยกกำลังสองลบ กับ x ยกกำลังศูนย์ x กำลังศูนย์ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ x กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ หนึ่ง โอเคไหมครับ ทวนคำตอบข้อนี้ครับ ก็เราก็คูณกลับคืนไป ถ้าคูณกลับคืนไปได้เท่ากับพหุนามเซตเดิม เราก็แยกตัวประกอบได้ถูกเลย x คูณ x กำลังสอง x ตัวนี้มี x หนึ่งอยู่ใช่ไหม หนึ่งบวกสองได้สาม สามเพราะว่าฐานเดียวกันคูณ x กำลังหนึ่งอ่าโทษที x คูณบวกหนึ่งก็ได้เป็น x นั้นข้อนี้ก็ ตอบแล้วครับ แยกตัวประกอบ โอเค เราดู ข้อหนึ่งนะครับเป็นซ้อมมือ ซ้อมมือเนาะซ้อม ลุยเลย y กำลังสามบวก สี่ y เราดึงอะไรออกมาครับ ดึง y ใช่ไหมครับดึง สี่ y ออกมาได้ไหม ไม่เหมาะครับเพราะว่าตัวนี้มีแค่ y กำลังสาม เราไม่มี สี่หรือไม่มีสองหรือไม่มีแปดอะไรพวกนี้ครับไม่มีตัวเลขครับการดึงออกมาทำได้ไหมทำได้แต่มันจะกลายเป็นเศษส่วนไป ซึ่งสุดท้ายเราก็ต้องทำวนไปวนมาวนไปมาให้กลับมาเป็นอยู่ในรูปที่สมบูรณ์อยู่ดี เพราะนั้น ข้อนี้ดึงเฉพาะ y ออกมาก็พอ ดึง y ออกมาครับ ดึง y มาหนึ่งตัว จาก y กำลังสามเหลือ y กำลังสอง บวกด้วย เราดึง y ออกจาก สี่ y เหลือ สี่ เห็นไหมครับข้อนี้ก็ ตอบเท่านี้ครับ ท้ายแม็กก็พยายามจะให้ทวนเสมอนะครับ ถ้าเราดึงอะไรที่มันมั่วๆออกมาหรืออะไรที่มันยากๆเนี่ย ให้พยายามลองคูณกลับคืนไปถ้าได้ ถ้าได้พหุนามเดิมก็คือเราดึงถูกต้องเราแยกตัวประกอบถูกต้อง คูณกลับคืนไปครับ y คูณ y กำลังสอง บวกด้วย y คูณบวกสี่ a ครับ อ่าโทษทีครับได้ สี่ y โอเคเห็นไหมครับ คือเนี่ย ถ้าเราคูณกลับไป เท่ากับ โจทย์ แสดงว่าเราก็แยกตัวประกอบ โอเคสำหรับสองตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆซ้อมมือนะครับสุดท้ายก็ฝากกด ไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ